สวัสดีนะครับ วันนี้นั้นก็พบศิษยาภิบาล เช่นเดิมทุกวันนะครับ เราควรจะมีเวลาทุกวันใช้เวลากับพระเจ้า ก่อนที่เราจะเริ่มออกไปทำภารกิจของเราเพื่อพระเจ้าจะอวยพรเราเมื่อเราให้เวลา เหลือให้พระองค์มาก่อน วันนี้พบศิษยาภิบาลในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เอ่อ ในพระธรรม เป็นหนึ่งในสิบห้าบทนะครับ ที่ พวกยิวใช้ ร้อง ขณะที่เขาเดินทางร่วมกันขึ้นไปที่กรุงเยรูซาเล็ม เพื่อที่จะ นมัสการพระเจ้าในพิธี ที่สำคัญสามพิธีด้วยกัน พระธรรมหนึ่งร้อยยี่สิบ และไล่ไปจนกระทั่ง อีกสิบห้าบทซึ่งเป็นพระธรรมที่พวกยิวใช้ร้องกันและแต่ละบท นั้นจะมีเอกลักษณ์มีคำสอนที่ประจำที่แตกต่างกันในวันนี้ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามผมตั้งหัวข้อว่าดวงตาของข้า คำว่าตานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นตัวแทนของชีวิต ซึ่งพระเยซูบอกว่าเป็นประทีปของร่างกายถ้าตาเราปกติ ร่างกายของเราก็ปกติไปด้วยแต่ถ้าตาของเราผิดปกติ ร่างกายของเราก็ผิดปกติไปด้วยดังนั้นสิ่งที่เรา นำเข้าไป ในตาของเรา นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมแบ่งออกเป็นสองหัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่หนึ่งคือดวงตามองพระเจ้าเบื้องบน อยู่ในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประทับในฟ้าสวรรค์ ข้าพระองค์เงยหน้าดูพระองค์ พระองค์พระเจ้าผู้ทรงประทับนะครับอยู่ เบื้องบนสวรรค์ เรามองที่เบื้องล่างโลกนี้หรือเรา มองที่สิ่งที่เป็นของเบื้องบน พระเยซูในพระคัมภีร์ใหม่เปาโลบอกว่าให้เราจดจ่อ อยู่กับสิ่งที่เป็นของเบื้องบน ในเรื่องของสวรรค์ ในเรื่องของฝ่ายวิญญาณอย่าให้เราจดจ่อ สายตาของเรา บนสิ่งของที่เป็นของโลก ในเบื้องล่างนี้เพราะว่าสิ่งที่เป็นของ โลกนี้ ไม่มั่นคงถาวรแต่สิ่งที่เป็นของสวรรค์นั้น เป็นสิ่งที่ถาวรนิรันดร์ เหมือนคำถามที่ดีว่า ตาของเราซึ่งเป็นตัวแทนของชีวิตเรา จดจ่อหรือ นะครับ เรามีเป้าหมายชีวิตของเรา นะสนใจอยู่กับสิ่งที่เป็นของเบื้องบนหรือสิ่งที่เป็นของเบื้องล่างของโลกนี้นะครับอันนั้นเป็น ข้อคิดในข้อที่หนึ่งข้อคิดประการที่สองครับดวงตา มองดูมือของนายอยู่ในข้อที่สองและข้อที่สาม ผมจะอ่านนะครับว่าดูเถิดดวงตาของบรรดาผู้รับใช้มองดูมือนายของตนฉันใด ดวงตาสาวใช้มองดูมือนายหญิงของตนฉันใด ดวงตาของเรามองดูพระยาเวห์พระเจ้าของเรา จนกว่าพระองค์จะมีพระกรุณาต่อเราฉันนั้น ดวงตาการมองที่สองนั้นนอกจากมองสิ่งที่เป็นของเบื้องบนแล้วให้เรามองที่มือของนายเป็นภาพเปรียบเทียบที่ผู้รับใช้หรือทาสมองดู มือ ที่ยืนอยู่ปฏิบัติอยู่ ที่ข้างๆนายที่จะคอยดูสัญญาณจากมือของนายของตัวเอง มือนั้นเป็นการสื่อความหมายถึงอะไร คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนั้น มือของนายได้เป็นการสื่อความหมายถึงความต้องการของนาย เวลาต้องนายต้องการอะไร นะครับ นายมักจะใช้มือในการส่งสัญญาณที่จะบอกเรา ดวงตาของเรา ต้องมองดูที่ มือของ นะครับนายคือพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์มีความต้องการ อะไรที่จะให้เราทำอะไร ต้องการ ที่จะให้เราเดินอย่างไรต้องการให้เรารับใช้ ในเรื่องใด ต้องการที่จะให้เราไปที่ไหนต้องการที่จะให้เราทำงาน ประเภทใดเรียนที่ไหนแต่งงานกับใครและอื่นๆอีกมากมาย นั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะบอกสื่อสาร การที่เราเองต้องการที่จะทราบ เราต้องมีตานะครับที่คอยเฝ้ามองดู และ เพื่อพระองค์จะทรง บอกและตรัสกับพวกเราอันนั้นเป็นข้อคิดนะครับประการ หนึ่งและข้อคิดอีกประการหนึ่งคือ ดวงตามองดูมือของนายนั้นก็เพราะขอความกรุณาจากนาย พระคัมภีร์ได้พูดไป ในข้อที่สองตอนท้ายจนกว่าพระองค์มีพระกรุณาต่อฉันฉันนั้น และก็บรรยายต่อไปด้วย เนื่องจากอะไรที่ เขาเองพูดถึงความ กรุณาที่พระเจ้า ที่จะให้กับเขา ในข้อที่สามข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์เถิดเพราะพวกข้าพระองค์ทนมากแล้วต่อการหมิ่นประมาท ข้าพระองค์ทั้งหลายทนมากแล้วต่อการเยาะเย้ยของคนที่อยู่อย่างสบายคือทนต่อการหมิ่นประมาทของคนเย่อหยิ่ง เราสังเกตจะมีคำคำว่าพระกรุณา พระกรุณาพระกรุณาจากพระเจ้าถึงสามครั้ง และพูดถึงเรื่องของการทน มากทนมากแล้วก็ทนทนเรื่องอะไร ทนเรื่องการที่ถูกหมิ่นประมาท ทน เรื่องการถูกเยาะเย้ยเพราะฉะนั้น การ ในที่นี้การที่เรามองดูที่มือของนาย ในภาพสื่อความหมายหมายถึงการมองดูเพื่อขอความช่วยเหลือ หรือการมองดูเพื่อขอความพระเมตตาที่จะช่วยเราให้พ้นจากการถูกศัตรูหรือคนเยาะเย้ยที่หมิ่นประมาทเรา ที่ทำไมครับที่เยาะเย้ย ดูหมิ่นเรา นะข่มเหงเรา ในภาพหนึ่งที่บอกให้พวกเราเห็นว่าชีวิตคริสเตียน เราอาจจะมี คนที่มีศัตรูที่ไม่ชอบเรา ที่จะ ดูถูกเรากล่าวหาเรา หมิ่นประมาทเราเยาะเย้ยเราเนื่องจากการที่เราเองได้ติดตามเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่ดี ดวงตา เป็นเป็นภาพสื่อความหมายถึงชีวิตของเรา ทั้งชีวิต เรามองที่ที่สิ่งที่เป็นของเบื้องบน สิ่งที่มาสิ่งที่เป็นของฝ่ายวิญญาณ นะมากกว่าสิ่งที่จดจ่อมองสิ่งที่เป็นของฝ่ายโลกนี้ที่ชั่วคราว และประการที่สองตาเรามองดูที่มือ ของนายคือพระเจ้าว่าพระองค์ จะทรงต้องการให้เรา ความต้องการของนายคืออะไรและรวมทั้งขอความกรุณาที่จะช่วยปกป้องเราไว้ จาก ศัตรูของเราขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะตอนนี้ที่สั้นๆ แต่มีบทเรียนมากมายฝ่ายวิญญาณที่ซ่อนอยู่